นี่คือฟาร์มเหล็กที่ใหญ่ที่สุดในโลก ผมสร้างมันให้กับบ๊อบชาวบ้านที่ชีวิตบัดซบที่สุดในเกม ฟาร์มเหล็กนี้สามารถผลิตเหล็กได้มากกว่า1 ล้านก้อนใน1 ชั่วโมง และผมจะพาพวกคุณไปดูที่มาของฟาร์มนี้กัน กว่าจะมีเวลามานั่งคุยกันเนี่ยใช้เวลานานมากเลยนะ
อ๋อพอดีฉันอยู่กับแฟนนะเลยไม่ค่อยมีเวลา
มีแฟนนี่เองไม่เป็นไรเว้ย มีแฟนก็อยู่กับแฟนไป เพื่อนไว้ที่หลังก็ได้ไม่เป็นไร
ขอบใจนะเว้ยที่เข้าใจฉันว่ากลัวเพื่อนจะน้อยใจอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องคิดมาก มาชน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 
A few moments later.
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละเธอแม่งเป็นผู้หญิงที่ดีมากๆเลยเว้ย
ว้าวฉันอิจฉานายจริงๆที่มีผู้หญิงเข้าใจนายขนาดนี้เนี่ย
เราเลิกกันเถอะคุณไม่มีเวลาให้ฉันเลย ผมก็ต้องทำงานหาเงินสิเราจะได้มีเงินไปเที่ยวพักผ่อนไง คุณไม่มีเวลาให้ฉันเลยฉันเหงาฉันต้องการคนที่อยู่เคียงข้างเวลาที่ฉันเหนื่อยผมก็อยู่ไงเวลาคุณเหนื่อยมากๆผมก็ให้คนโทรมาหาผมได้ตลอดเวลาแต่คุณก็ไม่สนใจเลยอ่ะไม่ต้องพูดแล้วฉันมีคนใหม่แล้วนี่โจนาธานชาย taste ดีแต่งตัวดีมีสไตล์ คนคุยใหม่ของฉันเองไม่เหมือนนายแต่งตัวบ้านๆไม่โปรดอย่าทิ้งผมฉันกำลังขอร้องวอนวอนเธออย่าไปทิ้งปองภูเขากอดขาเธอไว้เป็นคำสองไม่เป็นเปล่าลามเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์เธอป้อนมันหมดใจแต่ถ้าเธอยังรักยังห่วงใยนะเธอที่ทำเราอยากให้โปรดมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย จะไปไหนก็ไปไอ้บ๊อบ
อย่าเศร้าไปเลยพวกปล่อยผู้หญิงที่ไม่รู้จักพอไปเถอะ
แต่ฉันรักเธอ
เอาน่าแรกๆก็เศร้าแบบนี้แหละ งั้นเรามาเข้าเรื่องที่ฉันนัดมาคุยกันวันนี้ดีกว่า
เรื่องอะไรเหรอ
โปรเจกต์ใหญ่ที่เราจะมาร่วมกันทำนั่นก็คือฟาร์มเหล็ก
ก็แค่ฟาร์มเหล็กเหล็กมันหาง่ายจะตาย
ไม่บ๊อบ มันคืออนาคต ถ้าเราสร้างให้มันยิ่งใหญ่ แล้วก็จะทำให้ฟาร์มของเราสามารถผลิตเหล็กได้แบบไม่จำกัด แล้วขายให้พวกคนขี้เกียจหรือพวกที่กลัวเสียงถ้ำจนไม่กล้าลงไปขุดเอง นายลองนึกถึงกอง emerald ที่มากมายมหาศาลดูสิ นายอาจจะลืมความเสียใจในช่วงเวลานี้เลยก็ได้นะบ๊อบ
โอเคฉันเอาด้วยก็ได้
มันต้องแบบนี้สิครับเพื่อนพรุ่งนี้เจอกัน ส่วนนายกลับไปนอนซะ และอย่าคิดที่จะทำอะไรโง่ๆล่ะ เราจะมาสร้างอนาคตที่สดใสด้วยกัน
เฮ้ยไอ้สองคนนั้นเงียบๆหน่อยสิ
แล้วมึงเป็นอะไรกับพวกกู เฮ้ย โทษที พอดีคนดูบอกว่าไม่ให้พูดคำหยาบ พี่ขอโทษนะน้อง พี่ผิดไปแล้ว เอาละ มีใครมีปัญหาอะไรอีกไหม โอเค ดี ฉันตื่นแล้วล่ะ ไม่ต้องขันให้เสียเวลาหรอก เอาละเราไปหาบ๊อบกันดีกว่า บ๊อบยังอยู่หรือเปล่า ทำไมเงียบๆเนี่ย เอาเฮ้ย ทำไมบ้านเละขนาดนี้เนี่ย แล้วเละได้มากเลย
มาตามถึงบ้านเลยเหรอ
นายไปไหนมาเนี่ย
อ๋อไปวิ่งมาออกกำลังกายสักหน่อยดูแลตัวเองอะ
เออ ก็ดีนะ แล้วทำไมบ้านเป็นแบบนี้เนี่ย
สงสัยวัวมันจะเข้ามาเล่นในบ้านอะ
วัว
ใช่วัว เดี๋ยวฉันขอไปอาบน้ำก่อนนะรออยู่นี่นะ
โอเค
1 hour later.
ไปกัน
ไป คือแผนมันเป็นแบบนี้ เอ้ยแต่เดี๋ยวก่อน ไม่บริจาคเท่ากับเกย์ มึงสิเกย์ ขั้นตอนแรกเราจะต้องหาที่ดินมาสร้างฟาร์มของเรากันก่อน ซึ่งฉันเล็งไว้แล้ว ก็คือที่ของนายกอคนนี้
ชื่อสิ้นคิดจังเลย
ใช่ กูให้เกียรติคิดชื่อให้มันน่ะ
แล้วเราต้องทำไง
เจรจา
เคลุย
คุณครับ ผมขอที่ตรงนี้ได้ไหมเอ่ย
ไม่ได้นะครับคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาขอผมแบบนี้
ได้ สีม่วง
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวมันเหมือนอีกช่อง
เออว่ะ ไม่เอาไม่เอา โทษนะนาย พอดีมันติดหูอะ งั้นก็ เอารถไก่ย่างไปกินซะ สรุปว่าจะให้ที่ดินผมได้ไหมเอ่ย
จะบ้าเหรอแค่นายเอาไก่มาให้ฉันนายคิดว่าฉันจะให้นายได้เหรอ
และนายต้องการอะไร ผมสามารถหามาได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้
ฉันอยากได้หินจากดวงจันทร์ Talking to the moon
งานงอกแล้วมึง
A few moments later.
นั่นไงจรวดไปเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเฝ้าเดี๋ยวฉันจะล่อพวกมันไว้ให้นายเรียกให้จรวดไปดวงจันทร์เลยนะ เฮ้ยใครอยากแกกูตามมา
เยี่ยมไปเลยบ๊อบใจนายแม่งได้ เอาละเราไปดวงจันทร์กันดีกว่า
3 days later.
นี่เป็นก้าวเล็กๆของมนุษย์คนหนึ่งแต่เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของ CrazyBoy ขอบคุณครับ ตอนนี้เราก็ไปอยู่บนดวงจันทร์แล้วนะครับโอ้ดูแรงโน้มถ่วงนี่สิมันอัศจรรอหันกรันยอจริงๆเฮ้ยนี่มันบ๊อบเวอร์ชันต่างดาวนี่หว่าทุกคนว่าผมควรไปทักทายเขาดีไหมพวกคุณเป็นคนเลือก จะเลือกทำไมล่ะผมไปอยู่แล้วผมรู้ว่าพวกคุณก็อยากเห็นเหมือนกัน ไงพวกนาย พูดอะไรวะเออช่างมันแล้วกันเราไปหาหินดวงจันทร์แล้วรีบกลับกันดีกว่า
A few moments later.
นั่นไงหินดวงจันทร์ที่จริงเหยียบตรงไหนก็ได้นะ โอเคได้ละ ผมจะกลับไปที่ยาน เอ้ายานกู เออช่างมันแล้วกัน Mission complete นี่คือหินจากดวงจันทร์ นี่หินของนายเอาไปซะแล้วเอาที่ดินมา
ฉันต้องการหินมากกว่านี้ ถ้าเราทำแบบนี้ตั้งแต่แรก เราคงไม่ต้องขโมยจรวดไปดวงจันทร์ใช่ไหม
ใช่
ให้ตายเสียเวลาจริงๆ
เอาล่ะตอนนี้เราก็มีที่ดินแล้วเดี๋ยวผมจะติดต่อไปหามูลนิธิสปีดวากอนให้มาสร้างโรงงานรอ แล้วผมกับบ๊อบจะไปหาแหล่งที่จะได้เหล็กแบบไม่จำกัดกัน
เราจะไปหาแหล่งนั้นได้จากที่ไหน
ไม่ต้องห่วงฉันรู้จักนักสืบคนหนึ่งที่เขาอาจจะช่วยให้เราหาสิ่งนั้นได้
แล้วนักสืบนั่นอยู่ที่ไหน
นี่แหละบ้านเขา สวัสดีครับพอดีเรามีเรื่องอยากให้ช่วยหน่อยพอดีเราต้องการหาแหล่งผลิตเหล็กแบบไม่จำกัดอยู่
โอ้เท่าที่ผมรู้ของแบบนั้นไม่น่าจะมีอยู่จริงนะครับ นอกจากพวกคุณจะไปหาเหล็กจากการขุด หรือไม่ก็หาจากโกเลม
นั่นแหละที่เราต้องการโกเลม
ถ้าพวกคุณต้องการเหล็กแบบไม่จำกัดพวกคุณก็ต้องมีโกเลมแบบไม่จำกัดเหมือนกันนะครับ
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกคุณนักสืบตัวเดียวก็พอแล้ว และไอ้โกเลมที่ว่านั่นมันอยู่ที่ไหน
สนามมวย
โอเคขอบคุณมากครับ
ใช่ว่าเราล้มเลิกกันเถอะ เราไม่สามารถหาโกเลมจำนวนอันนั้นได้หรอก และที่นายบอกว่าตัวเดียวก็พอ มันดูไม่น่าจะมีอะไรเป็นไปได้เลยอะ
เอาน่าได้เชื่อใจฉันไหม
ฉันเชื่อ โอ้นายทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอคะ
บทเป็นพาไปอ่ะเอาละเราต้องลักพาตัวโกเลมตัวนั้นไป
นายจะบ้าหรือไงก็เลยมันหนักนะ
ไม่ต้องห่วงเรามีมูลนิธิสปีดวากอนอยู่ข้างนอกรอรับตัวโกเลมอยู่ทีนี้เราก็แค่หาจังหวะอยู่กับโกเลมตัวนั้นตามลำพังเราน่าจะต้องรองานเลิกนะ
โอเครอ
1 hour later.
โอเคไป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 ไหนล่อไปข้างหลังมันนะแล้วตีมันให้สลบเดี๋ยวฉันจะล่อความสนใจไว้ให้
ได้เลย
คุณนักสู้ครับผมขอลายเซ็นหน่อยสิบ๊อบมึงคิดได้ไงล่ะมึงเอาไม้ตีเหล็กบ๊อบแกนะแก เอ้าเวนมาแต่หัวส่วนตัวมันอยู่ในสนามอะไปเก็บซากมันมาแล้วมาประกอบแล้วใช้รังสีขยายร่างมัน
ได้ครับ
A few moments later.
บ๊อบอยู่ไหนวะ
จากการสันนิษฐานแล้วผมคิดว่าบ๊อบน่าจะโดนจับตัวไปนะครับให้ผมไปช่วยหรือเปล่า
ไม่ต้องหรอกพวกนายไปทำฟาร์มเหล็กให้เสร็จก่อนที่พวกเราจะกลับมา ผมจะไปช่วยบ๊อบเอง บ๊อบถูกขังไว้ที่ไหน
เขาถูกขังที่ฮ่องกง
ไงบ๊อบ พร้อมที่จะเป็นเจ้าของฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วหรือยัง นี่ก็คือฟาร์มเหล็กของนายทีนี้นายก็จะเป็นคนที่รวยที่สุดจากการขายเหล็กแล้ว
แล้วนายผลิตเหล็กได้มากขนาดนี้ได้ยังไงก็เลยมีตัวเดียวไม่ใช่หรอ
ตามมาสิจะพาไปดู
แบบนี้ก็ได้เหรอวะ
ได้สิเราผลิตเหล็กได้มากกว่า1 ล้านก้อนใน1 ชั่วโมงเลยนะ
ท่านครับท่านครับดูจำนวน emerald ที่เราได้มาจากการขายทั่วประเทศนี่สิ
โอ้ย คอม